หม้อทอดไร้น้ำมันกับเมนูหมูกรอบกรอบแค่ไหนลองฟังสิ
อร่อยชิบหาย
และนี่คือวัตถุดิบเราจะเอาหมู3ชั้นมาต้มบริเวณหนังต้มไป30นาทีจับเวลา จากนั้นจิ้มหนังหมูให้พรุนเสร็จปุ๊บโรยเกลือเราจะโรยเกลือทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังหลังจากนั้นแช่น้ำส้มสายชูเอาด้านหลังลงอีก10นาทีเสร็จปุ๊บขึ้นมาม้วนให้เหมือนชาชูและหลังจากนั้นก็มัดด้วยเชือกแล้วก็เข้าเตาอบ180องศา30นาที200องศาอีก10นาทีเสร็จปุ๊บได้ออกมาแบบนี้โอ้โหน่ากินหั่นออกมาหั่นปุ๊บเป็นยังไงล่ะมันดูน่ากินจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดจิ้มจิ้มและเอาเข้าปาก คุณมัน ยัมมี่
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์สามารถขายได้แล้วหรือไม่คะ
ได้ได้ได้
และนี่คือวัตถุดิบคางกุ้งใส่แป้งทอดกรอบเกลือพริกไทยแล้วก็คลุกให้เข้ากันเอาฟอยล์รองก้นหม้อทาน้ำมันนิดหน่อยแล้วเข้าอบ อบ210องศา10นาทีกลับด้านอีก10นาทีหลังจากนั้นได้สีเหลืองทองเอามาคลุกกับผงแล้วก็กิน หม้อทอดไร้น้ำมันวันนี้เสนอเบอร์เกอร์ชีสลาวาไส้ไหล ทำ นี่คือวัตถุดิบเราจะเนื้อวัวบดผสมเกลือพริกไทยแล้วก็ใช้มือขยำให้เข้ากันแล้วเราก็เอาเนื้อปั้นเป็นก้อนกลมๆเอาถาดกดให้เป็นแผ่นจากนั้นเอาชีสวางตรงกลางแล้วก็ประกบกันปิดรอยให้สนิทใช้นิ้วโป้งกดตรงกลางลงไปแล้วเข้าอบ อบ200องศา8นาทีกลับด้านอีก5นาทีแล้วก็จัดการกับขนมปังเอาขนมปังผ่าครึ่งแล้วก็ทาเนย2ด้านทาเนยเสร็จปุ๊บเอาเข้าอบ180องศา5นาที เบคอนอบ200องศา10นาทีกลับด้านอีก5นาทีเสร็จเรียบร้อยมาประกอบร่างขนมปังเนื้อเบอร์เกอร์ซอสมะเขือเทศมัสตาร์ดเบคอนหลังจากนั้นกิน หม้อทอดไร้น้ำมันวันนี้เสนอเกี๊ยวกรอบกุหลาบเบคอนชีส นี่คือวัตถุดิบเราจะแผ่นเกี๊ยว1 2 3เอามาวางซ้อนกันแล้วก็ใช้เบคอนแล้วก็ชีสวางตรงกลางป้ายน้ำขอบๆแล้วก็พับครึ่งหลังจากนั้นม้วนไปเลยให้เป็นทรงกุหลาบตกแต่งเล็กน้อยแล้วก็ทาน้ำมันทาน้ำมันเสร็จเอาเข้าอบอบที่ความร้อน200องศา5นาทีกลับด้านอีก5นาทีแล้วก็ราดซอสที่ชอบ <gasps> เอ้าชิม หม้อทอดไร้น้ำมันวันนี้เสนอ โทสต์ทุเรียนจุกจุก
Oh my god
ทุเรียนทุเรียน
อร่อยมาก อร่อยมาก
นี่คือวัตถุดิบ เราจะเอาทุเรียนเนี่ยมายีกับเนย ขยี้ให้กลายเป็นเนื้อเดียวกัน หลังจากนั้นเราจะเอาขนมปังเนี่ยมาบากให้เป็น9ส่วน แล้วก็ใช้เนยทุเรียนของเราค่อยๆทาลงไป ทาลงไปให้ครบทุกด้าน แล้วก็เอาเข้าอบ อบขนมปังและทุเรียนด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน 180 องศา 8 นาที 200 องศาอีก 2 นาที เราก็จะได้โทสต์ทุเรียนที่มีทุเรียนย่างหอมๆอยู่ด้านบนแบบนี้ <gasps> โอ้น่ากิน อ้าว กิน
นะเราเนี่ย เรา bye bye กันเธอ ยอมอ้วนยอมอ้วนกินนี้ไม่กินข้าวแล้วเว้ย
อร่อยมาก